นึกถึงแม่พอดี
วันนี้น้ำตาไหลทั้งวัน
วันที่เจ้าเติบโต
พี่ขายแก้วเท่าไหร่อ่ะ
ปลาตัวใหญ่ๆร้อยสี่สิบ
ผักชุดด้วย
มีหมูหมักนะคะ เรื่อง ตรงนี้ก็เป็นของกิน ปลาล่า ผักกำละห้าบาท
อะไรพี่ได้เลย ยี่สิบส้มตำยี่สิบ
ข้าวผักกำละห้าบาท
อันนู้นห้าบาท
อันนู้นอ๋ออันนู้น
เป็นปัญหา เออเนี่ยพรุ่งนี้
เป็นไงเป็นไง
อะไรคะ
นี่ตำลึง
ร้อนใช่ไหม เดี๋ยวกลับบ้านแล้วลูก
แกงเขียวหวานนะ ลูกชิ้นอืม หนึ่งสอง สองร้อยสามร้อยสองร้อยสามร้อย นี่ขนมนะคะ
เลือกเลยเลือกเล
เค้กมินิ
ย
เค้กมินิโอ้ อันนี้ของเรา
ด้านนี้เลยจ้า
ข้าวออนนี่ยี่สิบ
วันวันนี้
เอาดักแด้ยี่สิบ นี่นะ จ้ายี่สิบ
สาลี่ด้านนี้เลยจ้าเลือกได้เลยจ้า หวานแดงหวานเนื้อด้านนี้เลย
กินดอกแด้ไปด้วย ดูกุ้งสิ กุ้งมันไม่สุก
ก่อนแล้วก่อนได้นะคะร้อนๆเลยจ้า
โจ๊กก็น่ากินนะคะโจ๊ก เอามะเร็งลองดองนี่แหละค่ะ
อันมาบวช แบบนั้น แต่ว่า ภาษาเฮาไป
ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำของมัก เอาห่อเดียว เหนียวหมู เอาไหม
เกิดมีอะไรอีก
ดำหวานหนึ่งดำ